มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน งานเข้าเบิร์ดแฟนแตงโมล่าสุด เจอกระแสตีกลับค่ะ เรียกว่าสังคมยังให้ความสนใจเรื่องของแตงโมนิดาอยู่ตลอดเวลานะคะ โดยก่อนหน้านั้นนะคะ เบิร์ดเคยบอกไว้ว่าไม่อยากจะหาผลประโยชน์จากการจากไปของแฟนสาว เบิร์ดไม่เคยไปออกรายการใดๆเลยค่ะ เลยไม่ค่อยได้เห็นแฟนหนุ่มออกมาเคลื่อนไหว เกี่ยวกับคดี เพียงแต่โพสต์ภาพคิดถึงแฟนสาวใน ไอ จี เพียงเท่านั้น โดยเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพจอีแฉ ได้โพสต์คลิปแม่ลีน่าจังระบุว่า ขนาดนี้แล้วเบิร์ดแฟนแตงโมยังไม่รู้สึกว่าตัวเองควรจะออกมาทำอะไรเพื่อกู้ศักดิ์ศรีให้กับแตงโมบ้างหรอ เงียบไปไม่มีอะไรดีขึ้น โพสต์แก้ต่างสักนิดเพื่อให้แตงโมก็ยังดี อย่าอ้างนะคะว่ากลัวอิทธิพลมืด อย่าอ้างว่าแม่ไม่ให้ยุ่ง และก็อย่าอ้างว่าไม่มีใบทะเบียนสมรส ฟังไม่ขึ้นค่ะ คุณกินนอนอยู่กับแตงโมมาเป็นแรมปี คนสมัยนี้เขาอยู่กินกันจนมีลูกมีเต้าด้วยกัน โดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็มีเกลื่อนกลาด เขาก็ถือว่าเป็นสามีภรรยากัน อยู่ดีนั่นแหละ อย่ามัวแต่หลบอยู่หลังภาพของแตงโมสิคะ ไม่แมนเลยค่ะ แฮชแท็ก ขอบคุณ แม่ลีน่าจังที่ออกมาพูดตรงใจอีแฉนะคะ ล่าสุดทางด้านเพจดังปลั๊กไทยบายมหาชนีได้ออกมาระบุว่าไม่นึกว่าวันหนึ่งจะได้เห็นชาวเน็ตมาพิมพ์ว่าเบิร์ดแฟนแตงโม ส่วนใหญ่ในทวิตเตอร์จะบอกว่าเป็นคนรักยังไงถึงไม่ช่วยเรื่องคดีของแตงโม เป็นเพียงกระแสของชาวเน็ตนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ